สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฝนจะพาไปเที่ยวสงกรานต์ไทยลาวนะคะ ซึ่งจัดอยู่ที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะคะ ที่เราเห็นเมื่อสักครู่ก็คือต้นดอกไม้นะคะ ซึ่งเขาจะมีวัฒนธรรมแบบ แห่ต้นดอกไม้ในช่วงสงกรานต์นะคะ แต่ว่าอันนี้คือจัดงานเป็น สงกรานต์ไทยลาวนะคะ และวันนี้นะคะ ฝั่งไทยกับฝั่งลาวเนี่ยก็คือให้ข้ามไปมาหาสู่กันฟรีไม่ได้คิดตังค์นะคะ อันนี้ก็คือสะพานข้ามนะคะ ข้างล่างก็จะมีแบบเด็กๆเล่นน้ำแล้วก็มุมนู้นนะคะก็คือมีจัดกิจกรรมแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้ามาช่วงเช้านะคะ ก็จะเจอพิธีแบบว่าเขาแห่ต้นดอกไม้ แล้วก็มีนางรำต่างๆนะคะ นั่นแหละ แล้วเราก็ข้ามมาฝั่งลาวนะคะ ปกติถ้าเกิดว่าใครเห็นในช่องนะ ก็จะเห็นว่าเฟิร์นอะเคยมาที่นี่บ่อยมาก แล้วก็แบบ แพลนกล้องมาฝั่งนี้ตลอด แต่ว่าไม่เคย ได้ อะไรนะ ไม่เคยได้ข้ามมาไม่เคยมีโอกาสได้ข้ามมานะ โอเค เราถึงฝั่งลาวละ เราจะพา มาดูฝั่งนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะคะ บ้านนะคะก็จะ feel เดียวกันกับของฝั่งไทยฝั่งบ้านเหมืองแพร่เลยนะคะ ลักษณะอะไรเงี้ยเหมือนกันเลย ถ้าเราไม่ได้มาวันนี้ใช่ไหม ปกติทุกวันพระ 18 ค่ำ 15 ค่ำเขาจะเปิดให้ฝั่งลาวเนี่ยเดินฟรีนะคะ ฝั่งไทยไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าต้องเสียตังค่าไหม แต่ว่าเขาก็จะมีแบบว่าซื้อของจากประเทศไทยมาประเทศลาวซื้อเอาของจากประเทศลาว มาขายฝั่งไทยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วนี่ พวกแอลกอฮอล์นะคะ เป็น เหมือนกับเป็นสินค้าแบบหลักเลยก็ว่าได้นะทุกคน เพราะว่าทุกคนที่มาที่นี่ก็คือจะมาซื้อ เครื่องดื่มนะคะ ซึ่งราคามันถูกมากที่เห็นเมื่อสักครู่ก็คือจะเป็นแบบ ราคาแบบกระป๋องละ 20 บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เบียร์ลาเกอร์ที่เป็นขวดๆที่ขายแบบ 120 อ่ะ ก็จะตกอยู่ที่แบบ 30 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นเลย เราจะพาเข้าไปดู วัดฝั่งนู้นกันนะคะ ว่าเป็นวัดยังไงบ้าง ซึ่งเวลาเราแผนกล้องมา เราจะเห็นวัดนั้นตลอด แต่ว่าเราไม่เคยได้เข้าไป อันนี้ทุกคนเคยเห็นไหม มันคือปั๊มน้ำมันนะคะ <laughs> มันเป็นปั๊มน้ำมันแบบปั่นอะนั่นแหละ และนี่คือวัดที่เราแบบเห็นบ่อยๆ แล้วไม่เคยได้มานะคะ ฝั่งลาวอ่ะเป็นแบบว่าขึ้นชื่อเรื่องต้นไม้ ป่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วแบบ บ้านเขาแบบธรรมชาติมาก แบบป่าจริงๆเลยอะทุกคน นี่ส่วนมากคนไทยกับคนลาวก็แบบข้ามไปข้ามมานะคะ ข้ามไปข้ามมาฝั่งนู้นกัน แล้วก็คนลาวเขาก็ เอาแบบสินค้ามาขาย ซึ่งถ้าใครมาซื้อฝั่งเนี้ยจะถูกมากนะทุกคน และนี่เราตะลึงกับว่าเสาบ้านพี่เขามากนะคะ ใหญ่มากทุกคน ใหญ่มากสูงมาก เราไม่ค่อยเห็นในที่แบบประเทศไทย ตอนนี้เรากำลังพยายามอ่านชื่อวัดกันนะคะ จริงๆอ่ะ มันอ่านว่าวัดโพ วัดโพบ้านเหมืองแพร่นะคะ ซึ่งฝั่งตรงข้าม เมื่อกี้ที่เราข้ามมาค่ะ ที่ฝั่งไทยนะ ก็คือชื่อว่าบ้านเหมืองแพร่ แล้ววัดฝั่งนี้ก็คงตั้งชื่อตามบ้านนู้นหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ว่ามันก็คือชื่อวัดเดียวกัน เอ้ย ชื่อวัดเหมือนกันกับบ้านฝั่งนู้นเลย เราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ แน่นอนว่าจะต้องมีโบสถ์มีพระนั่นแหละ แต่ว่าเรามาดูว่า ฝั่งนี้เหมือนกันกับฝั่งไทยไหม เหมือนวัดไทยหรือเปล่า บริเวณวัดฟอนว่าเป็นบริเวณที่แบบ กว้างเหมือนกันนะทุกคน ใหญ่เหมือนกัน แล้วก็มีโบสถ์แบบเก่าแก่ แล้วก็ นี่ ไม่รู้ว่าคืออะไร คือเราไม่ได้มีไกด์นะคะ เราก็เลยแบบว่าไม่รู้วัฒนธรรม ไม่รู้ประวัติของวัดเท่าไหร่ แต่ว่าพอเข้าไปแล้วอะค่ะ ก็จะเห็นแบบ อะไรนะ ฝาผนัง ฝาผนังเขาแบบ นี่เก่าแก่ เหมือนของวัด ชื่ออะไรวะ วัดโพชัย วัดโพชัยที่ใครมานาแห้ว หรือว่าแบบ ทุกคนมาเที่ยวนาแห้วมันจะต้องแวะไปวัดนี้ใช่ไหม วัดโพชัยอ่ะ เนี่ยเหมือนกันเลย ผนังวัดที่เหมือนกันนะคะ จะมีวัดโพชัย แล้วก็มีวัดนี้ที่เคยเห็นนะ แล้วก็มีวัด นาพึง วัดบ้านนาพึง จะแบบเป็นเก่าแก่อย่างนี้เลยทุกคน สถาปัตยกรรม เพ้นผนัง <laughs> มันก็สวยแล้วก็แปลกใหม่ไปอีกแบบนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปข้างในกัน ทุกคน ตรงเนี้ยเรียกอะไร ส่วนมากบ้านเราจะเป็นแบบสิงใช่ปะ อันนี้น่าจะเป็นตัวมอม ตัวมอมเหมือนภาคเหนือเลยเนาะ ภาคเหนือเขาก็เรียกตัวมอมเหมือนกัน ก็น่าจะมอมแหละ อันนี้เราก็จะเข้าไปข้างในกันแล้วนะคะ พอเข้าไปข้างในนี้ก็คือ ทุกคนมันฟีลเดียวกับ วัดศรีโพชัย บ้านเมืองแพร่ ที่มีมาแล้วแบบ400ปีหรืออะไรเนี่ย อันนี้เหมือนกันเลยอะ ข้างในอะไรเงี้ย แล้วก็มีพระนะคะ จำชื่อไม่ได้ว่าพระอะไร แต่ว่าทุกคนก็แบบ มากราบไหว้บูชา เอานำดอกไม้นำอะไรมา ถวายกันนะคะ ไง ซึมซับวัฒนธรรมของฝั่งลาว มันคือวัดลาวนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองไปดูแบบเมืองอื่นบ้างที่ไม่ใช่ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ อาจจะข้ามไปอีกฝั่งนึงเมืองนึงอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งนี้น่าจะใกล้บ่อแตนนะที่ดูในแมปนะคะ ดูในแมปก็จะเป็นบ้านบ่อแตนอะไรสักอย่างเนี่ย แต่ถ้าถัดจากวัดนี้ไปนะคะ ใน Google Map อะมันเป็นแบบถนนนะทุกคน มันเป็นถนน น่าจะเป็นถนนใหญ่เลย ซึ่งเราไม่สามารถ
คน
เดินไปฝั่งนู้นได้จริงๆก็แอบเสียดายเหมือนกันแต่เราเดินไม่ไหวอะทุกคน
ดูนะคะทุกอย่างตั้งพื้นแบบนี้เลยนะคะ นี่
ทุกคนดู วิธีการบูชา กราบไหว้สักการะนะคะ มันเก่าแก่มากพระอะไรคือตั้งวางพื้นเลยนะคะ
คนมากราบไหว้สักการะนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าชื่อหลวงพ่ออะไรนะคะไม่ได้มีชื่อติดนะคะ
แล้วก็แบบ ดอกไม้ธูปเทียนก็จะ ออกแบบไทยๆหน่อย ก็เหมือนไทยแหละ นี่ทุกคนแบบพยายาม ไม่ใช่ดิ ทุกคนก็ต่างมาที่วัดนี้กันนะคะ
มาไม่เอาบรรทุกนะ
เพราะว่า อาจจะเป็นจุดเดียวที่ข้ามมา
ไม่เอาละเดี๋ยวนี้ก็คนนิยม
ทุกคนอันนี้คือ
แล้วเป็นสถานที่ที่เรามาท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้
ผนัง กำแพงวัด
แล้วฝาผนัง
น่าจะอายุหลายร้อยปีเหมือนกันนะแบบ
อันนี้คือผนังของวัดนะคะ
กำแพงอ่ะเหมือนเราไปแบบ
ถามแม่ว่าแม่คิดว่ามันประมาณกี่ร้อยปีแม่บอก
ที่แบบ
ก็น่าจะ
อยุธยาอะไรอย่าง
สำหรับพ่อแม่
400 ปีขึ้น
เงี้ยเลยอะ
พี่น้องที่เดินทางกันมาแล้ว
อยู่นะขนาดวัดแบบ วัดฝั่งเราอ่ะก็ยังแบบ400ปี อันนี้ทางเข้าก่อนจะถึงฝั่งลาวนะคะ ทุกคนก็ออกมาเล่นน้ำกัน